ไปเพื่อนๆ ไม่ได้ดูเขาเดินหรอก เขานอน ทำเสียงดังก็ตกใจ นอนเศร้าแท้ นอนไม่กรนบ่ <laughs> มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เนี่ยดู วันนี้ทำความสะอาดบ่อข้างหน้าบ้าน นานหลายปีมากแล้วดูดิ มันขึ้นจนดอกบัวไม่รู้ ไม่มีให้ดูแล้ว เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ดอกสีเหลืองๆ แฟนยายเลยทำความสะอาดแค่บ่อเดียว อันนั้นเอาไว้ก่อน โอ้โห เพื่อนๆ เอ้ย นี่ นี่ ดู รากมัน ไม่รู้กี่ปีแล้วเนาะ มัน โอ้ย อะไรนั่น กบ <laughs> กบอยู่ในนั้น กบ นี่ดู ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าแฟนยายแกใส่แค่ นี่ไงดอกบัวเอาไว้ ใส่แค่กางเกงใน <laughs> เออเนาะ นี่ไม่อยากให้มันเลอะเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะขนไปทิ้ง แฟนยายทำคนเดียวนะ เมื่อกี้ยายมาช่วย มาช่วยตอนเอาอันนี้ มันทั้งแผ่นเลย เขาเอามีดมาตัดตัดตัด ยายก็เลยเห็นแล้วยายก็ไม่ได้ไม่ได้ ก็เลยต้องมาช่วย เอาจอบมาขุด ยายทำความสะอาดอยู่ในบ้าน ทำความสะอาดบ้าน เขาก็เลยทำอันนี้ ทำคนเดียวนี่ยกขึ้นคนเดียว หนักนะ ยอมรับว่าแกแรง แต่ว่าทำได้ไม่นานนะเนาะ นี่ เมื่อกี้จะขนไปทั้งหมดเนี่ย มันคิดดูมันดิ้นนะเพื่อนๆ อยากเอาไปให้ทีเดียวหมด ผลสุดท้ายหนักเกิน เอาลง <laughs> ไปล้างมือตอนนี้ มือมันเลอะนะ ยกขึ้นยกลงมันลื่น ลึกนะเนี่ย ข้างหลังนู่น อยู่ข้างหลังบ้านนั้น ไอ้พลาสติกขาดไม่มีน้ำเลยเนาะ อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวยายถ่ายให้ดู เดี๋ยวทำงานเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยไปถ่ายให้ดูเนาะ นี่มันก็ 11 โมงกว่าแล้ว ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วเนี่ย ในระหว่างที่ยายทำความสะอาดบ้าน แกก็มาทำอันเนี้ย อากาศแดดร้อนวันนี้ 23 องศาเพื่อน นี่เสร็จแล้วนะคะ แฟนยายเปิดน้ำใส่ไว้เนาะ ไปทางไหนแล้ว ไป เดี๋ยวยายไปถูบ้านให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำกับข้าว เที่ยงแล้ว แดดจ้าเลยวันนี้ แดดจ้า 23 องศา แต่ว่าอยู่ในร่มสบาย ไม่ร้อน อยู่ในแดดมันร้อน นี่เสร็จแล้วนะคะ ต้องรอให้แห้งอีก เดี๋ยวค่อยทำกับข้าวให้แฟนยายเนาะ ครัวยายยังไม่ถู เดี๋ยวเข้าครัวก่อน เดี๋ยวมันก็แห้งแล้วเนาะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้แฟนยายก่อนเนาะ เข้ามาเก็บผักกินข้าวเที่ยง มาเห็นผักแห้ง รดผัก <laughs> รดผักก่อน กว่าจะได้กินก็นาน ข้าวนะกว่าจะได้กินเพื่อน สมมติว่าเที่ยงทำให้แฟนยาย กว่าจะทำเสร็จก็เกือบบ่ายโมง ของเราก็มาหาผักหาอะไร กว่าจะเสร็จ มาหาผักหาอะไรเสร็จ ก็ไปทำ ถ่ายคลิป กว่าจะเสร็จก็บ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 2 กว่า กว่าจะได้กิน มาเก็บผักก็ไม่ใช่ว่านี่แหละ ก็อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ มาเก็บก็ไม่ใช่ว่าเก็บปุ๊บปุ๊บก็ไป <laughs> เนาะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวมาทำอะไรต่อ อ่ะ เพื่อนๆ กินข้าวเสร็จก็ไลฟ์สด ขณะนี้เป็นเวลา 4 โมง บ่าย 4 โมงตรง ไลฟ์สดได้ไม่นาน คิดถึงเม่น แฟนยายบอก ที่ดักสุนัขจิ้งจอก เม่นมันเข้าไป ลืมเลยทั้งวันเลย สงสารเม่น ก็เลยรีบหยุดไลฟ์ เดี๋ยวไปเอาเม่นออกก่อนเนาะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากเลย ออกก่อนนะ ออกแล้ว ออก ออก ม้วนตัวกลมเลย จะเดินให้ดูหรือเปล่า รอดูกันเพื่อน วันก่อนยายเห็นในโรงฟืน เขาจำศีลอยู่ ไม่รู้ว่ามันมีหลายตัวอยู่ ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า ตอนนี้ยังจำศีลอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ในโรงฟืนเนี่ย เอานี่มาดักเนาะ ดักสุนัขจิ้งจอก ขนมปังทาแยม <laughs> บ้านเราเอาเนื้อดักเนาะ บ้านเขาเอาขนมปังทาแยมมาดัก <laughs> ไปเพื่อนๆ ไม่ได้ดูเขาเดินหรอก เขานอน ทำเสียงดังก็ตกใจ นอนเศร้าแท้ นอนไม่กรนบ่ <laughs> นี่หน้าเขาเห็นไหม เห็นหน้าเขาไหม ป่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะไปถอนหญ้าปลูกแครอทอีกร่องหนึ่งนี่ ตรงนี้ก็ได้รดผักอีกแล้วนี่ แห้งหมดแล้ว ขนาดเปิดทิ้งไว้เมื่อวาน ด้านขอบขอบมันไม่โดน นี่ แล้วค่อยมารดมือเอา ถั่วก็ไม่ค่อยขึ้นนี่ ถั่วเยอรมันนี่ อะไรก็ไม่รู้ปีนี้ นี่ เนี่ยมาถอนตรงนี้อีก เอาแครอทมาลงอีก เดี๋ยวจะเอาฟางมาใส่อีก มาใส่สตรอเบอรี่อีก อยากจะเอาอันนี้ไปไอ้นั่นสตรอเบอรี่อีก ไปใส่สตรอเบอรี่อีกเนาะ มันเยอะเกิน จะไปทิ้งเป็นปุ๋ยหมักก็เยอะเกิน มันข้างในก็เยอะแยะ แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ อีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งได้กินสตรอเบอรี่แล้วนะคะ ยายเอาฟางไปใส่เมื่อกี้ เริ่มแดงแล้ว เห็นไหม เริ่มมาแล้ว เห็นอยู่หลายลูกอยู่ นี่เสร็จแล้วนะคะ โอ้ ยังเหลือเยอะเลยเมล็ด แต่รอลุ้นกันจะขึ้นหรือเปล่า นี่ เดี๋ยววางก่อนนะคะ ค่อยมาถอน นี่บีทรูท อันนี้ขึ้นเองดูดิ เต็มเลย สวิตชาร์ดกินไม่หมดหรอก นี่เดี๋ยวจะรดน้ำแถวๆนี้ก่อนนี่ ข้างๆนี้ มันไม่โดนน้ำเนาะ เปิดสายก่อนนะคะ เปิดน้ำทิ้งไว้ก่อน 2 ทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูหน่อไม้ฝรั่งก่อน มีพอตัดไหม แล้วก็ค่อยรดมะเขือเทศนี่ ตักน้ำรดมะเขือเทศ ไปดูหน่อไม้ฝรั่งก่อน มันก็ต้องตัดอยู่นะนี่ ไม่เยอะหรอก แต่ว่าก็สูงแล้วเนาะ แตงกวานี้เป็นไงมั่ง ยายบังแดดไว้ให้ โอ้ย จะรอดเปล่าเนาะ โอ้ย อันนี้ไปหมดแล้ว บังแล้วทำไมถึง โอ้ย ตัวทากนี่ ตัวทากกินหมด นี่ น่าเบื่อ รอดจากแดด ตัวทากกิน เดี๋ยวจะไปหาขุดเอาข้างหน้ามาใส่หน่อย มาปลูก อู้ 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 เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย มาได้ไง มันแฝดนะ อุ้ย <laughs> ดู ตีหวย ตีหวย รอดู มันจะไปยังไง รอดูมัน ยายเอา เมื่อกี้ดินมันอยู่ทับเนี่ย ยายเอาดินออก ยายก็ตัดก่อนนะ ตัดก็ตัดให้ดูบ่อยแล้วเนาะ ไม่รู้จะตัดอะไรนี่ เมื่อวานก็ตัด วันนี้ก็ตัด พรุ่งนี้ก็ตัด <laughs> FC เบื่อแล้ว ตัดแต่หน่อไม้ฝรั่ง <laughs> อันนี้ล่ะ ไว้พรุ่งนี้ โอ้ย อันนี้ตัดยากแท้ โอ้ย ยาย น่าเสียดายเด้ เห็นไหม 30-40 บาท หมด ตัวทากกินหมด ทั้งตัวทาก ทั้งหนู ว้า เบื่อ นี่ ได้แค่นี้นะคะ ไป ทีนี้รดมะเขือเทศก่อน 2 ทุ่มครึ่งแล้วเพื่อนๆ รอแป๊บหนึ่ง เปิดน้ำใส่กะละมังให้มันเต็ม ดูอุตส่าห์ห่อมาไม่ได้กินเลยนี่ โอ้ย เก็บสตรอเบอรี่ดีกว่า จิ้ม <laughs> ได้กินหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะ ของเปรี้ยว ไม่ได้ไปฝั่งโน้น เอาสองอันก็พอ เดี๋ยวยายจะกินยา เฮ้ย หรือว่าจะไปกิน ไม่กินดีกว่า <laughs> กินยา เพราะว่าเขาให้กินยาก่อน กินยาก่อนอาหาร 1 ชั่วโมง อื้อหือ น้อยๆ นี่มันอร่อยแท้ หวานอยู่นะ แต่ว่าอยากจิ้มอะ มันหวานอย่างเดียว อันนี้หวานๆ เค็มๆ มันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ไปเพื่อนๆ ยายรดน้ำอีกแป๊บหนึ่ง ยายก็เข้าบ้านแล้ว 2 ทุ่มครึ่ง ได้ระหว่างที่รอน้ำ เอาต้นหอมไปปลูก <laughs> เอาต้นหอมไปปลูกก่อน ปลูกตรงนี้ที่ยายถอนออกนี่ โอ้ย ผักนะเนี่ย ร็อกโคล่า มีเยอะแล้ว ถอนออก ยายตั้งกล้องหลังไว้เด้อ เห็นหรือไม่เห็นก็ไม่รู้นะ โอ้ย ถุงมือก็ไม่ได้เอามา ถุงนี้แล้วกัน ต่อไปนะเพื่อนๆ ก็ลุยถอนหญ้าอย่างเดียวแหละทีนี้ ปลูกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้เป็นหอมแขกนะคะ ยายเพาะออกจากเมล็ด นี่ เพาะจากเมล็ด ไม่เคยเพาะหรอก แต่อันนี้แฟนยายเขาซื้อมา เขาเห็นว่าหัวมันใหญ่ มันใหญ่เหมือนหัว มันใหญ่เหมือนหอมใหญ่อะ มันเป็นหอมแดง แฟนยายเขาก็เลยซื้อมา ปีที่แล้วยายเพาะนี่ไม่ทัน เห็นไหม เอามาปลูก ไม่ทัน ไม่ได้ถอน มันอยู่ในดิน มันอยู่ในดินมันไม่ตาย ก็เลยตอนพรวนดินยายถอนออก โอ้ย ไปไปไป <laughs> ไม่รู้กี่ทุ่มแล้ว 3 ทุ่มแล้วมั้งนี่ เปิดกล้องทิ้งไว้ อุ้ย อันนี้มันเม็ดมาแล้วนี่ นี่ เห็นไหม ยายเพิ่งจะถอนไปแค่ได้ไม่ 3 วันเอง เมล็ดออกแล้ว เมล็ด